สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านสวัสดีค่ะน้องแมม
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมทุกท่านค่ะสวัสดีพี่นัทด้วยนะคะตอนนี้นะคะแบบพาคุณผู้ชมมาชมที่นา 16 ไร่ 2 งาน 79 ตารางวานะคะจะตั้งอยู่ที่ตำบลเมืองปราสาทนะคะอำเภอโนนสูงจังหวัดนครราชสีมานะคะที่ดินแปลงนี้นะคะจะติดคลองนะคะติดบึงปากปลาคาบนะคะแล้วก็จะมีฝายด้วยนะคะแต่เราจะมีถนนเลียบกับบึงนะคะคุณผู้ชมจะเป็นถนนที่กว้างขวางมากๆเลยนะคะที่ดินแปลงนี้จะอยู่ใกล้กับชุมชนบ้านดอนเท้านะคะแล้วก็บ้านตะคอด้วยส่วนบริเวณนี้นะคะเจ้าของก็คือทำเป็นถนนนะคะที่เข้าออกมาจากถนนดินนะคะที่ติดกับบึงปากปลาคาบเข้ามาเพื่อจะมาตรงกระท่อมนะคะเพราะว่าเจ้าของเนี่ยกำลังทำกระท่อมอย่างที่คุณผู้ชมได้เห็นเลยนะคะหากคุณผู้ชมนะคะอยากจะมีที่สวยแบบนี้นะคะสามารถติดต่อสอบถามแบบได้เลยนะคะเพราะว่าที่ดินแปลงนี้นะคะจุดเด่นก็คือน้ำล้อมรอบเลยนะคะ360 องศาเป็นที่นาดินดีนะคะมี โฉนดคุดแดงนส4จนะคะ
สวยมากๆเลยนะครับสำหรับที่ดินแปลงนี้นะครับเราก็ภาคภูมิใจนำเสนอนะครับที่ดินสวยๆอย่างหลังน้องแหม่มเนี่ยนะครับก็คือที่นานะครับถัดจากคันดินที่ท่านผู้ชมเห็นเนี่ยก็จะเป็นคลองปากปลาคาบนะครับผมที่สวยงามเดี๋ยวเราจะพาไปชม ด้านบึงปากปลาคาบสักนิดหนึ่งใช่ไหมคะน้องแหม่มตรงนี้
ใช่ค่ะ
เรายืนอยู่ภายในแปลงที่ดินนะครับ
ใช่แล้ว
ตรงนั้นนะครับที่ทางเจ้าของนะครับแปลงที่ดินอยู่ตรงนั้นเขาทำอะไรกันคะน้องแหม่ม
เขากำลังปลูกกระท่อมกันอยู่นะคะตอนนี้แล้วก็เดี๋ยวเราจะพาคุณผู้ชมนะคะไปชมด้านหน้าแปลงที่ดินซึ่งตอนนี้นะคะก็ใกล้น่าจะ6 โมงเย็นแล้วนะคะคุณผู้ชมพระอาทิตย์กำลังจะตกแล้วนะคะ
วิวสวยๆอีกแล้วใช่ไหมคะน้องแหม่ม
ใช่แล้ว ค่ะแบมยืนอยู่บนถนนนะคะที่เจ้าของขุดเป็นคลองนะคะแล้วก็เอาดินมาถมทำเป็นถนนเข้าไปในแปลงที่ดินเพื่อปลูกกระท่อมนะคะสำหรับที่ดินแปลงนี้นะคะคุณผู้ชมเดินทางใกล้ตัวอำเภอโนนไทยนะคะประมาณ10 กิโลเมตรนะคะไปอำเภอโนนสูง18 กิโลเมตรนะคะเข้าตัวเมืองโคราชนะคะ39 กิโลเมตรนะคะคุณผู้ชมตอนนี้จะเป็นทุ่งนาที่เจ้าของกำลังปลูกข้าวอยู่นะคะที่คุณผู้ชมเห็นตอนนี้บรรยากาศก็โอ้โหสวยมากๆเลยพระอาทิตย์กำลังจะตกแล้วนะคะเป็นช่วงเย็นแล้วนะคะคุณผู้ชม
ว้าวสวยมากๆเลยนะครับผมสำหรับที่ดินแปลงนี้นะครับผม
ค่ะ
ก็บรรยากาศดีนะครับเดินทางเนี่ยสะดวกสบายนะครับใกล้กับชุมชนนะครับใหญ่ๆนะครับสองชุมชนเลยนะครับน้องแหม่มคือ
ใช่ค่ะ
ชุมชนบ้านดอนเท้านะครับแล้วก็ชุมชนบ้านตะคอนะครับ
ใช่ ใช่ค่ะ
แล้วก็ที่สำคัญนะครับอยู่ตรงเขาเรียกว่าเมืองปราสาทด้วยใช่ไหมคะหรือเป็นตัวตำบลเมืองปราสาทนะครับผม
ใช่ก็จะอยู่ใกล้ๆนะคะคุณผู้ชมปัจจุบันที่ดินแปลงนี้นะคะยังไม่มีน้ำไม่มีไฟฟ้านะคะคุณผู้ชมค่ะแล้วก็ จะเป็นดินที่เป็นทุ่งนานะคะ ก็คือเป็นทุ่งนาทั้งหมดเลย มีบ่อน้ำ1บ่อนะคะ แล้วก็ทำถนนเข้าไปในแปลงที่ดินนะคะส่วนถนนตรงนี้จะกว้างขวางมากๆเลยนะคะคุณผู้ชม หากคุณผู้ชมนะคะ สนใจที่สวยๆแบบนี้นะคะ ติดต่อสอบถามแบบได้ตลอดเวลานะคะ ที่เบอร์ 0638412188 นะคะ แอดไลน์ ID นะคะ 0638412188 นะคะ ติดตามเพจ Facebook ของเรานะคะ ชื่อเพจว่าขายที่ดินและอสังหาทุกชนิด ช่อง YouTube นะคะคุณผู้ชมชื่อช่องว่า NW Real Estate 78 นะคะ เดี๋ยวแม่จะพาคุณผู้ชมนะคะ ไปชมถนนด้านหน้าแปลงที่ดินกันนะคะ เป็นถนนที่ติดระหว่างบึงปากปลาคาบนะคะคุณผู้ชมแล้วก็แปลงนานะคะ
ว้าวสวยมากๆเลยนะครับบึงปากปลาคาบนะครับธรรมชาตินะครับในชุมชนนะครับตรงนี้คือถนนสาธารณประโยชน์นะครับที่เรามาจอดรถกันนะครับผมก็วิวแบบทุ่งนาแบบสวยเลยนะคะน้องแหม่ม
ใช่แล้วค่ะนี่นะคะคุณผู้ชมจะเป็นถนนด้านหน้าแปลงที่ดินนะคะ แล้วก็แปลงที่ดินแปลงนี้น้ำจะล้อมรอบไปเลยนะคะคุณผู้ชมมีทั้งบึงปากปลาคาบนะคะ มีฝายมีคลองนะคะ
ว้า
แล้วเจ้าของก็ขุดคลองเล็กๆต่างหากด้วย
ว สวยมากเลยนะครับบรรยากาศดีมากๆเลยค่ะน้องแหม่มค่ะ
ใช่แล้ว นี่นะคะจะเป็นคลองบึงปากปลาคาบด้านหลัง สนใจที่สวยแบบนี้นะคะ โทรหาแหม่มที่เบอร์ 0638412188 นะคะ แอดไลน์ ID 0638412188 ติดตามเพจ Facebook ของเราชื่อเพจว่าขายที่ดินและอสังหาทุกชนิด ช่อง YouTube ชื่อช่องว่า NW Real Estate 78 นะคะ ขอบคุณนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ
ขอบคุณครับน้องแหม่มครับขอบคุณท่านผู้ชมทุกท่านนะครับที่ติดตามรับชมเรามาถึงณช่วงเวลานี้นะครับฝากกดไลค์กด Subscribe กดติดตามกดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้เราทั้งสองคนด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ผมและน้องแหม่มต้องขอตัวไปก่อนนะครับแล้วเจอกันในคลิปต่อไปนะครับสวัสดีครับ